ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงสี่สิบแปดแล้วต้องออกจากหอประมาณเก้าโมงสิบไปมหาลัยให้ทันสิบโมง เพราะว่าขับรถอีกครึ่งชั่วโมง รีบเลย ขอสิบนาทีพอนะ ตอนนี้แปดโมงห้าสิบเอ็ดแล้วไปก่อน ต้องสิบวิจริงๆนะมึง คือแบบไม่ทันแน่ๆแค่เขียนคิ้วทำไมมันช้าอย่างนี้วะห้าสิบสี่แล้วเพิ่งลงตา ไม่ได้หยุดพักวันนี้วันอาทิตย์นะ แต่ไปประถมนิเทศจ้า เมื่อวานไปประกวดดาโอ อีเหี้ย เมื่อวานไปประกวดดาวมาอีกแล้ว มหาลัย อาทิตย์แรกการบ้านเยอะมาก เก็บกดนะ ชมพูไหน ชมพูไหน ชมพูนี้ ใกล้แล้วนะ ห้าหกแล้วนะ อืมวิผู้ดีมากแม่คุณนะช้ำนะ คนสวยไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ ทำให้ดีกว่านี้ แต่ก็สายทุกที เออเออ ได้อยู่ได้อยู่ จะไม่กรีดตาละกันนะ เพราะว่าถ้ากรีดตามันช้ามาก จบ เอ้ยเก้าโมงพอดี อีดอกกูทำได้ไงวะ จริงๆนะทุกคน จริงๆเก้าโมงพอดี นี่ โอเค